ตอนนี้มาถึงอุทยานแห่งชาติน้ำตกสี่ขีดครับ ถึงแล้ว ทางเข้านะครับ เขาให้เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
แต่ทางนู้นทำไมตรงไป
เลี้ยวซ้ายไปอีก
โอ้อันนู้นไป
หนึ่งกิโล
นู้นไปสำนักปฏิบัติธรรม
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
ครับโอเคครับ เป้าหมายจากร่มเย็นครับ อุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็น มาที่น้ำตกสี่ขีด เพราะว่า เพราะว่าอะไรครับ พูดสิ
ทางขาด
อ่า
ถนนขรุขระ
โอ
ถนน้ขาดจากน้ำท่วมเมื่อปลายปี
อืม
ปลายปีหกเจ็ด
ครับ เราเป็นรถตู้ครับเรา
เลยไปไม่ได้
เลยไปไม่ได้ ย้อนกลับมาเป็นร้อยกิโลเลยครับ
ย้อนกลับมาอีกร้อยกิโล
อ่า
เพื่อมาอุทยานแห่งชาติน้ำตกสี่ขีด
อ่าทีนี้ล่ะ เราก็ยังไม่ละความพยายามสู้ต่อไปครับ อันนี้ทางเข้าครับ เงียบกริบเลย ทางเข้าน้ำตกสี่ขีดนะครับ ถนนกว้างครับ
ค่ะ
นี่รถสวนกันได้สบาย ที่เข้ามาเนี่ยยังไม่มีถนนขรุขระเลย ร่มรื่น ข้างทางก็จะเป็นสวนปาล์มสวนยาง
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
มาสามร้อยเมตรถึงแล้วครับ สามร้อยเมตรจะถึงแล้ว
อืม ทางดีมากเลยนะ
อ่า แล้วก็มี เดี๋ยวไปลงไปเจรจาค่าเสียหายเหมือนเดิมครับ นี่น้องเขายังอยู่
<laughs>
อยู่หนึ่งคนครับ อ๋อมีนักท่องเที่ยวด้วยนั่นนะขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้า
เขามาดูน้ำตกเฉยๆก็
นี่
เลี้ยวซ้าย แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
โอเค อันนี้เข้าไปยังไง อันนี้ก็จะเอาที่ไม้กั้นออกก่อน ไม่รู้จะไปทางไหนต่อนะครับ เพราะว่าเรายังไม่เคยมานะครับ ทางเข้าน้ำตกครับ สะดวกครับ สะดวก อือหือนี่วันนี้ร่มรื่นครับ ฝนตก มาก่อนที่เราจะเข้ามาถึง
นี่ไงอยู่ใกล้ๆนี้แหละ
โอเค
นี่ตรงนี้เลย เขาบอกว่ามีจุดให้เสียบไฟอยู่ใกล้ๆที่เขาก่อสร้าง
คือ อืม คือถ้าเราจะพักตรงนี้ใช่ไหม
นี่แหละตรงนี้แหละ
อ๋อ ที่ว่าห้องน้ำอยู่นู่น
อืม ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆห้องน้ำอ่ะ
โอ้ย น้ำตกสีเหลืองเลยนะวันนี้ ท่าทางจะขุ่นไปนิดนึง อืม เหมาร้านอีกแล้วครับพี่น้อง
นี้โฟล์คซองลองเที่ยวมาพักที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสี่ขีด อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช พอเราจ่ายค่าบริการตรงด่านเก็บค่าบริการเรียบร้อย เราก็ขับตรงมาก็จะถึงตรงที่ทางกั้นตรงนี้ เราก็ลงไปเปิดทางกั้นได้เลย แล้วก็ขับตรงเข้ามาเรื่อยๆ ด้านขวามือ ก็จะเป็นที่ทำการอุทยาน ตรงนี้กลางคืนก็จะมีเจ้าหน้าที่ของอุทยานเข้ามาประจำอยู่ ตรงนี้นะคะ เข้าไปที่ทำการอุทยาน เราก็ขับตรงมาเรื่อยๆ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ขับตรงมาเรื่อยๆ จากที่กั้นเมื่อกี้ประมาณหนึ่งร้อยเมตร ก็จะเจอลานกางเต็นท์ ตรงนี้ซ้ายมือก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ค่าเข้าคนละ ยี่สิบบาท ค่ารถ สามสิบบาท แล้วก็ค่า ค่ากางเต็นท์กับค่าจอดนอนราคาเดียวกันก็คือคนละ สามสิบบาท ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้กางเต็นท์ ซึ่งรถก็เข้าถึงจอดที่กางเต็นท์ได้เลย น่าจะกางได้ประมาณ สิบ สิบหลัง สิบกว่าหลังได้ แล้วก็จะมีทางลงไปน้ำตกสี่ขีดอยู่ขวามือ ด้านขวา ส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำ แล้วก็มีจุดที่ให้ต่อไฟใช้ได้อยู่หนึ่งจุด ก็คือตรง ตรงหลังตู้ตรงนี้ หลังตู้ตรงนี้ก็จะมีจุดที่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้สามารถต่อไฟมาใช้ที่ลานได้ แต่ว่าสายไฟจะต้องยาวนิดนึง น่าจะสักประมาณ สามสิบ เมตรได้ ห้องน้ำอยู่ซ้ายมือวันนี้โฟล์คซองลองเที่ยวมีเพื่อนมาจอดนอนด้วยอีกสองคัน รวมทั้งหมดก็เป็นสามคัน ห้องน้ำจะแบ่งแยกผู้ชายหนึ่งหลัง ผู้หญิงหนึ่งหลัง ห้องน้ำกำลังก่อสร้างใหม่อยู่ด้านนี้ เพราะห้องน้ำของอุทยานเขาจะเริ่มเก่าแล้ว เขาก็เลยทำการก่อสร้างใหม่ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำผู้หญิง ห้องน้ำก็จะมีถังขยะ อ่างล้างมือ แล้วก็ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำก็ ห้องอาบน้ำ ช่วงนี้จะ ใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะยังไม่มีฝักบัวเพราะว่าทางอุทยานเขากำลัง ทำห้องน้ำใหม่อยู่ แล้วก็ จะมี ห้องสุขาแบบนั่งยอง ห้องสุขาแบบนั่งยองแล้วก็ห้องสุขาแบบชักโครกหนึ่งห้อง ห้องน้ำค่อนข้างชำรุด เพราะว่าดูแล้วต้องรอห้องน้ำ ห้องใหม่ที่กำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้ อันนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิงนะคะเมื่อกี้ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำผู้ชาย แต่ถ้า ท่านใดมาเที่ยวช่วงนี้ก็ ท่านที่เป็นสุภาพสตรีก็น่าจะต้องมาเข้าที่ห้องน้ำผู้ชายก่อน ห้องน้ำผู้ชายก็จะเป็นห้องน้ำแบบมีฝักบัว เหมือนอุทยานทั่วไปแต่ที่นี่จะเก่ามาก มากหน่อย จะใช้ได้ห้องเดียว ห้องนี้ แล้วก็สุขาก็ จะเป็นแบบสุขาแบบชักโครกห้องหนึ่ง แล้วก็สุขาแบบยองๆห้องหนึ่ง แล้วก็มี โถปัสสาวะผู้ชาย มีอ่างล้างมือ ของผู้ชายยังพอเข้าได้อยู่ค่ะ แล้วก็มี ตัวสายยาง ไว้ชำระล้างต่างๆ ตอนนี้ห้องน้ำจะไม่ค่อยสะดวก ต้องรอห้องน้ำใหม่เสร็จ กำลังก่อสร้างอยู่ เดี๋ยวจะพาไปชม น้ำตก ลานกางเต็นท์ก็จะมีอยู่ลานเดียวตรงนี้ ทางนี้จะทางลงน้ำตก ขับเข้ามาทางลงน้ำตกก็อยู่ตรงลานกางเต็นท์เลย อยู่ขวามือ อันนี้เป็นทางลงไปดูน้ำตก เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกสี่ขีด วันนี้ฝนตกทั้งวันเลย เพราะช่วง ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบ จะมีพายุฤดูร้อนหลงฤดู เข้าภาคใต้ จังหวัดนครสุราษฎร์ชุมพรสามจังหวัด ก็เลยทำให้ ฝนตกแซะตลอดเลยทั้งกลางวันกลางคืน โฟล์คซองลองเที่ยวก็เจอฝนเหมือนกัน ตรงนี้จะมี ที่นั่งให้รับประทานอาหารกัน หลายจุดอยู่ค่ะ เป็นม้านั่ง อันนี้ก็เป็นทางเดินลงไปดูน้ำตก น้ำตกลงไปเล่นได้ด้วย น้ำตกจะเป็นชั้นเล็กๆๆๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นชั้นน้อยๆ แต่ตอนนี้น้ำจะเป็นสีนี้เลย สีอิฐ เพราะฝนตกตลอด น้ำจากภูเขาก็จะไหลลงมา เป็นสีอิฐแบบนี้ แต่จริงๆอ่ะปกติเจ้าหน้าที่บอกว่าน้ำใสมาก นักท่องเที่ยวก็จะลงมาเล่นน้ำกันซะเป็นส่วนใหญ่ แต่วันนี้เล่นไม่ได้แล้ว น้ำเป็นสีนี้เลยค่ะ ตรงน้ำตกที่เล่นน้ำได้เมื่อกี้นี้ก็อยู่ติดกับลานกลางเต็นท์เลย ลงมาสักประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็ถึงน้ำตกที่เราจะเล่นแหละ เป็นน้ำตกสี่ขีดจะเป็นชั้นเล็กๆเล็กๆอย่างเมื่อกี้นี้ค่ะ แต่ปกติน้ำจะใส ลุงออสมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ หาลุงออส
หนาวครับหนาว
วันนี้ขนแซะทั้งวัน ตรงลานกลางเต็นท์ก็จะมีจุดโต๊ะเก้าอี้ไว้ให้บริการด้วย นี่ค่ะ จุดทิ้งถังขยะก็อยู่ด้านนี้ ด้านตรงที่จะลงไปชมน้ำตก ก็จะมีโต๊ะเป็นจุดเป็นจุดไว้ให้นั่งรับประทานอาหาร มีอยู่หลายจุด นั่งรับประทานอาหารไปด้วยแล้วก็สามารถชมวิวน้ำตกไปด้วยได้ ที่นี่จะมีร้านสวัสดิการแล้วก็มีอาหารขาย เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น แต่วันนี้ฝนตกร้านสวัสดิการเลยปิด
นะครับ อาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีคอฟฟี่ หอมอีกแล้ว หอมจากเตา น้ำตกสี่ขีดครับวันนี้สิชนนครศรีธรรมราช
เดี๋ยวจะพาไปดู น้ำ น้ำตกเมื่อ เมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวัน น้ำจะเป็นสีอิฐ แต่เช้านี้ น้ำเริ่มใสขึ้นแล้ว เห็นน้ำตก น้ำตกเขาจะเป็นชั้นเล็กๆเล็กๆลงมา เดี๋ยวพาไปดูน้ำว่าใสขึ้น แต่จริงๆแล้วอ่ะน้ำจะใสกว่านี้อีก แล้วก็ลงเล่นได้สบายเลย เพราะไม่ลึก ไม่ลึกแล้วก็ไม่ตื้นกำลังดี นี่ค่ะ เมื่อวานนี้น้ำเป็นสีอิฐเลย วันนี้เริ่มใสขึ้นแล้ว แต่ว่าถ้าช่วงที่ฝนไม่ตกอ่ะ น้ำจะใสแจ๋วเลย
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ